สร้อยนาคีตอนที่ 1 กล่าวถึงทวาวดี นางนาคีแห่งนาคนคร ถูกเมฆนาคานามว่าเมฆา จองจำไว้ในผาลุง เพราะทวาวดีตรัสสัตย์กราบทูลท้าวนาคาธิบดีว่าจะรักษาพรหมจรรย์เพียงเพราะไม่อยากแต่งงานกับเมฆา แต่ความจริงเมฆาจับได้ว่าทวาวดีกลับสมสู่กับมนุษย์นามว่าพระทองชายหนุ่มเรือแตกที่ทวดีช่วยชีวิตไว้ ทวาวดีรักพระทองมาก ขอสัญญาว่าจะรักตลอดไปทุกภพทุกชาติ และได้ให้พระทองสัญญาด้วย พระทองลุ่มหลงความงามของทวาวดี ทำให้รับปากไป แต่ท้าวนาคาเข้าใจผิดคิดว่าเมฆาขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของทวาวดี จึงมอบสร้อยนาคาไว้ให้ทวาวดีป้องกันตัวหากมีสร้อยนาคาอยู่กับตัว ใครก็ทำร้ายทวาวดีไม่ได้ ระหว่างที่ทวาวดีไปบำเพ็ญเพียร เมฆาซ้อนแผนด้วยการส่งปรางอุสามาที่นาคนคร เมื่อได้พบปรางอุสาทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันทันที ปุรเสน นาคเสนาหนุ่มผู้แอบรักทวาวดีอยู่ ทนไม่ได้ที่ต้องเห็นทวาวดีถูกทรยศ จึงไปแจ้งทวาวดี ทำให้ทวาวดีต้องเลิกบำเพ็ญเพียรในถ้ำแก้ว แล้วกลับมาทวงพระทองคืน และหวังจะปลิดชีพปรางอุสา แต่พระทองปกป้องปรางอุสา และขอยอมตายแทน ทวาวดีเสียใจมาก อาละวาดหนัก พระทองพาปรางอุสาหนีลงทะเล และยอมตายไปด้วยกัน สร้อยนาคีตอนที่ 2 เจตไปดูบ้านเก่าที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทวาวดีปรากฏตัวและขอซื้อบ้านหลังนั้นในราคาที่เจตพอใจ ทวาวดีวางแผนตั้งใจที่จะอยู่ในร่างโอปปติกะเพื่อใช้ชีวิตตามหาพระทอง ทวาวดีได้เนรมิตบ้านให้สวยงาม ทวาวดีให้เทียนส่องและโอฬารดูคลังสมบัติเก่าของตน และมอบกำไลพลอยแดงให้เป็นของขวัญเทียนส่องรับด้วยความโลภ ทวาวดียังมอบแหวนเพทายสีขาวเพื่อให้นำไปให้แก่บุญนิกา เมื่ออังกาบมาถึงได้ลืมสร้อยคอพระสมเด็จไว้ในรถ ทวาวดีบังคับให้เข้าไปในบ้านและพูดจาให้อังกาบเจ็บใจและขู่ว่าจะเลิกยุ่งกับอังกาบ แต่อังกาบต้องเลิกคิดชั่วทำชั่ว เพราะถ้าทำก็เท่ากับเปิดประตูให้มารร้ายอย่างตนเข้าไปมีอิทธิพลต่ออังกาบได้ อังกาบต้องการให้พ่อเห็นว่าตนมีศักยภาพ จึงจัดงานครบรอบ 30 ปีของบริษัท แต่นางแบบที่จะเดินโชว์เครื่องเพชรที่จะนำมาประมูลไม่มาตามนัด ทวาวดีมาปรากฏตัว อังกาบกลัวจนจะล้มกลางเวที ในงานนั้นทวาวดีทวงสัญญาที่เทียนส่องยังไม่ได้ให้แหวนเพทายแก่บุณิกา เทียนส่องกลัวบังคับให้บุณิกาใส่แหวน ทวาวดีดีใจเพราะแหวนวงนี้จะเป็นตัวสื่อให้ตนได้รู้ว่าพระทองกับปรางอุสาได้พบกันแล้ว นาคีตอนที่ 3 ทวาวดีมาที่บริษัทของเจตพยายามใช้มนตราค้นหาอดีตชาติของผู้ชงกับคัมภีร์แต่กลับพบว่าไม่สามารถทำได้ ทวาวดีโกรธแค้นบุกไปถึงนาคสภาท่านท้าวนาคาธิบดีเป็นผู้สาปไม่ให้แหวนเพทายมีอำนาจตรวจสอบอดีตชาติอย่างที่ทวาวดีต้องการได้ ผู้ชงถูกเรียกตัวให้ไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทของอังกาบแต่เมื่ออังกาบรู้ว่าผู้ชงเคยไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทของบุณิกามาก็ไม่พอใจและต้องการแย่งชิงตัวผู้ชงมาทำงานด้วยให้ได้ นอกจากต้องการเอาชนะบุณิกาและเพราะรู้ว่าผู้ชงเป็นคนมีฝีมือดีหากทางเจตได้ผู้ชงไปทำงานจะทำให้การขยายงานของเจตเติบโตขึ้น อังกาบไม่ต้องการให้เจตและครอบครัวประสบความสำเร็จเกินหน้าตน ผู้ชงกับคัมภีร์มาที่บ้านสวนและได้เห็นงูใหญ่ทั้งคู่ตกใจแต่บุญยงบอกว่าบ้านสวนมีนาคาคุ้มครองอยู่ไม่ทำอันตรายใดๆและที่นี่ทวาวดีเองก็ได้พบเจ้าพี่พระทองแล้ว เธอไม่ต้องให้บุณิกาเป็นตัวเชื่อมใดๆทวาวดีคิดวางแผนกำจัดบุณิกา สร้อยนาคีตอนที่ 4ด้วยความที่บำรุงเป็นห่วงลูกขอให้อังกาบตรวจสุขภาพจิตกับจิตแพทย์แต่อังกาบไม่ยอมทว่าเมื่อกลับไปบ้านอังกาบก็อาละวาดอีกด้านผู้ชงยังคาใจที่ถูกบุณิกาปฏิเสธให้ทำงานจึงไปถามความเห็นและมีปากเสียงกับบุณิกา เจตขอให้บุณิกาสัมภาษณ์ใหม่ลึกๆแล้วเจตไม่ต้องการให้อังกาบชนะบุณิกาแต่อังกาบเมื่อรู้ว่าผู้ชงมาที่บริษัทของเจตก็ตามมาอาละวาดแต่ทวาวดีขวางเพราะเข้าใจว่าอังกาบมาหาผู้ชงทวาวดีมาที่สมาคมได้เห็นผลงานของผู้ชงก็หวนนึกถึงความรักหวานชื่นระหว่างตนกับพระทองที่นาคนครก็ร้องไห้อังกาบมาเจอเข้าทำให้อังกาบสงสัยว่าทวาวดีเกี่ยวอะไรกับผู้ชง เหมือนหมายสงสารภุชงค์ที่อยากได้บ้านสวน แต่เจ้าของบ้านโกงราคามากมาย จึงตัดสินใจไปปรึกษาหลวงพ่อดำ ได้พบกับอารามที่กลุ้มใจเรื่องทวาวดียังตามรังควานอังกาบอยู่ หลวงพ่อดำบอกให้ทั้งสองคุยกันเอง เหมือนหมายเสนอขายพลอยแดงสร้อยนาคีแก่อาราม แต่มีข้อแม้ว่าจะขอซื้อคืนเมื่อต้องการ อารามตกลง เพราะเห็นนิมิตอัศจรรย์บางอย่างจากพลอยแดง ซึ่งบันดาลโชคให้อารามตั้งแต่นำเข้าบ้าน อังกาบได้ลูกค้ารายใหม่จากอเมริกา กระแสเรื่องพลอยแดงแพร่ไปในวงสังคม สาเหตุมาจากเรื่องเล่าในอินเทอร์เน็ต โดยบอกว่าใครได้ครอบครองพลอยแดงทับทิมสยาม แล้วจะโชคดี สร้อยนาคีตอนที่ 5 ภุชงค์มาทำงาน ทวาวดีทดสอบแล้วว่าเขาคือพระทองในอดีตชาติ จึงไม่มีความจำเป็นต้องเก็บบุณิกาไว้อีก ทวาวดีคิดกำจัดบุณิกาจึงมาที่บริษัทหลอกล่อและทำทีพูดคุยเรื่องเครื่องประดับ แล้วใช้มนตราลวงบุณิกาขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อบังคับให้บุณิกากระโดดลงมา สร้อยนาคีตอนที่ 6 อารามโทรหาบำรุงและจับได้ว่าบำรุงอยู่กับผู้หญิง อังกาบรู้ทันไม่พอใจก็พยายามหาว่าผู้หญิงของพ่อเป็นใคร ในที่สุดเธอก็มาตามหาพ่อที่เซฟเฮาส์และได้พบกับปองสวาทเกิดทะเลาะกันอย่างรุนแรง ด้านบุรเสนมาตามหาสร้อยนาคีตามคำสั่งของทวาวดี และยังจัดการกับอังกาบแต่กลับถูกต้านด้วยพลังของสร้อยนาคีที่อารามอธิษฐานขอให้ช่วยได้คุ้มครองอังกาบทำให้อังกาบรอดตายและทำให้บุรเสนบาดเจ็บ ทวาวดีถอดกายทิพย์ไปที่บ้านของภุชงค์นึกหึงที่เห็นภุชงค์เอาแต่นึกถึงบุณิกา ทวาวดีสวมกอดภุชงค์ด้วยความรักและคิดถึงพลังจากยันที่หลังของภุชงค์ไม่สามารถทำอะไรทวาวดี เมคาเป็นห่วงและสงสัยจึงไปถามกับหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำบอกว่ายันมีไว้ป้องกันคนที่คิดร้ายเท่านั้น สร้อยนาคีตอนที่ 7 ทวาวดีมาหาภุชงค์ที่บริษัทการดาแอบหึงคิดว่าทวาวดีมาหาเจต เจตเกรงใจเมียจึงเร่งให้ภุชงค์ออกแบบให้ทวาวดีเสร็จให้เร็วๆ เพื่อทวาวดีจะไม่มาวุ่นวายที่บริษัทอีก ภุชงค์ออกแบบไม่ได้จึงพาบุณิกาไปหาแรงบันดาลใจที่รูปปั้นพญานาคที่วัดแห่งหนึ่ง ทวาวดีตามมาเห็นน้อยใจที่พระทองหลงรักปรางอุสาอีกแล้วในชาตินี้ บุญนิกาบ่นกับผู้ชงว่าไม่ชอบแหวนเพทายที่แม่ให้เลย เพราะรู้สึกว่าทำให้ฝันร้าย ผู้ชงจึงช่วยด้วยการขอเอาน้ำมนต์ในวัดรดไปที่แหวน และก็ได้ผลทวาวดีปวดแสบปวดร้อน แล้วไม่อาจคงร่างของความเป็นมนุษย์ได้ ปุรเสนแค้นใจจึงหาทางมาแก้แค้นผู้ชง แต่ก็ถูกยันที่กลางหลังเล่นงานกลับไป เทียนส่องไม่พอใจที่ผู้ชงจีบบุญนิกา แต่บุญนิกาบอกผู้ชงช่วยชีวิตเธอไว้ และผู้ชงเป็นคนดี สร้อยนาคีตอนที่ 8 อังกาบมาที่งานแถลงข่าว ทวาวดีสิงร่างอังกาบให้ทำร้ายบุญนิกา อารามมาที่สมาคมและได้พบกับทวาวดี รู้ว่าเป็นฝีมือของทวาวดี แต่ทวาวดีทำร้ายอารามไม่ได้ และไม่รู้ว่าอารามมีของดีอะไร ส่วนเจตผิดหวังที่ผู้ชงช่วยปกป้องบุญนิกาไม่ได้ ชลาลัยกับธำรงมาที่บ้านเทียนส่อง หวังให้เทียนส่องเอาเรื่องอังกาบ ทวาวดีเจ็บใจบุญนิกาจึงมาทำร้าย ดึงจิตของบุญนิกาไปที่นาคนคร แต่หลวงพ่อดำสวดคาถาช่วยไว้ได้ ทวาวดีบาดเจ็บจนกลายร่างเป็นงูใหญ่ ทุรนทุรายแสนทุกข์ทรมาน สร้อยนาคีตอนที่ 9 ผู้ชงถอดกำไรของทวาวดีให้บุญนิกาได้ ทำให้ทวาวดีไม่พอใจ เพราะต่อไปนี้จะไม่สามารถบังคับบุญนิกาได้อีกแล้ว ทวาวดีมาที่บริษัทของเจตได้มีปากเสียงกับบุญนิกา เพราะบุญนิกาหึงที่ทวาวดีชวนผู้ชงไปดูอัญมณีที่บ้าน ผู้ชงก็ตกอยู่ในอำนาจของทวาวดี ถูกดึงไปที่นาคนคร ในภวังค์ผู้ชงกลับยอมทำตามที่ทวาวดีต้องการทุกอย่าง เป็นผลมาจากความผูกพันที่เคยสร้างกันมาแต่ปางก่อน ด้วยความหึงหวงและเป็นห่วงผู้ชง บุญนิกาขับรถออกไปตามหา ปุรเสนบันดาลให้เกิดอุบัติเหตุ ทวาวดีนำวิญญาณของบุญนิกาไปจองจำที่นาคนคร เป็นการแก้แค้น สร้อยนาคีตอนที่ 10 ทวาวดียอมปล่อยตัวบุญนิกาและไม่อยากให้ผู้ชงรังเกียจตนเอง และต้องการได้ความรักจากพระทองคืนมา อังกาบเห็นพลอยแดงที่อารามซ่อนไว้ใต้ธาตุพระพุทธรูป จึงขอไปชื่นชม เทียนส่องไม่อยากให้ทวาวดีมายุ่งเกี่ยวกับบริษัท และตัวเธอจึงแกล้งผู้ชงด้วยการไล่ผู้ชงออก เจตพาการดาและบุญนิกาไปง้อผู้ชงถึงบ้านสวน ผู้ชงกับบุญนิกาปรับความเข้าใจกันได้ และความรู้สึกดีๆของผู้ชงกับบุญนิกากลับมาอีกครั้ง และนั่นทำให้ทวาวดีไม่พอใจ สร้อยนาคีตอนที่ 11 ทวาวดีทำพิธีขอพลอยแดงจากเทพเทวา และนาคานาคีที่นาคนครได้สำเร็จ นางเชื่อว่าพลอยแดงนี้จะดึงดูดคนที่มีสร้อยนาคามาหา และเมื่อนั้นนางก็จะตามหาสร้อยนาคีได้ ขณะที่อารามเอาสร้อยนาคีมาถวายคืนหลวงพ่อดำแล้ว ก็มีปากเสียงกับอังกาบ เพราะอังกาบเชื่อว่าสร้อยนาคีทำให้ตนปลอดภัยจากทวาวดี ทวาวดีมาหาผู้ชง และเห็นว่างานออกแบบไม่คืบหน้า ปุณิกาไม่พอใจที่เห็นทวาวดี แต่ทวาวดีกลับคิดว่าเหตุใดความจำของผู้ชงจึงไม่เพิ่มขึ้น นางนาคีคาดคั้นกับกัญญา จึงรู้ว่าเมื่อครั้งที่ทวาวดีจะไปถือศีลในถ้ำแก้วนั้น ได้ถอดเครื่องประดับให้พระทองเก็บไว้ ทวาวดีทำมนต์ให้พระทองคิดถึงนางตลอดเวลา ใส่ไว้ในเครื่องประดับ แต่ปุรเสนรู้ทันจึงออกอุบายลวงให้พระทองเอาเครื่องประดับขว้างทิ้งในมหาสมุทร ทวาวดีรู้ความจริงก็โกรธ ลงโทษปุรเสนให้ไปอยู่ในบ่อโคลนตมกลางป่า ความรักภักดีของปุรเสนย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง สร้อยนาคีตอนที่ 12 วิธานนัดพบกับอังกาบเพื่อจะสอบสวนเรื่องการตายของสายบัว อังกาบดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะ เพื่อที่จะกล้าตอบคำถาม ทวาวดีรับรู้ว่าอังกาบกำลังจะคิดร้ายต่อเธอ ทวาวดีจึงปรากฏตัวในร้านที่อังกาบนั่งคุยอยู่กับวิธาน ได้ยินทุกอย่างที่อังกาบพูดถึงเธอ จึงสิงเข้าร่างเพื่ออ่อยให้วิธานไปส่งอังกาบ ในคืนงานวันเกิดของคัมภีร์ ผู้ชง เอลิสาและบุณิกามาเลี้ยงวันเกิดให้คัมภีร์ เอลิสาเห็นทวาวดีในผับด้วย จึงจะแกล้งเอาเครื่องดื่มที่มีไฟลุกสาดหน้าทวาวดี แต่ทวาวดีกลับทำให้ไฟลุกใส่ผมของเอลิสา คัมภีร์ช่วยไว้ วิธานเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและเริ่มเชื่อมโยงผู้ชงกับทวาวดี เช้ามืดวันนั้น ทวาวดีนำพลอยแดงที่ได้จากการก่อกองกูลบูชาไฟมามอบให้ชลาลัยเพื่อปลอบขวัญเอลิสาโดยความโลภ ชลาลัยดีใจมาก เอาไปทำจี้ห้อยคอ อังกาบไปที่ร้านพอดี จึงขู่เจ้าของร้านขอดูพลอย อังกาบรู้สึกว่ามีลักษณะเดียวกันกับพลอยแดงที่แม่หวงแหนและเก็บซ่อนไว้มานาน สร้อยนาคีตอนที่ 13 เทียนส่องอยากได้วิธานมาเป็นหลานเขย แล้วก็แสดงความชิงชังผู้ชงอย่างเห็นได้ชัด โดยที่เทียนส่องไม่รู้ว่าวิธานต้องการสืบคดีการตายของมรกต และต้องการหาข้อมูลจากเทียนส่อง เพราะในกล้องวงจรปิดพบว่าเทียนส่องไปที่บ้านมรกตก่อนที่มรกตจะถูกฆ่าตายเพียง10 นาที เทียนสองเล่าทุกอย่างให้วิธานฟังและพาดพิงไปถึงพ่อแม่ของวิธานด้วย อังกาบพบว่าชลาลัยเอาพลอยแดงที่ได้จากทวาวดีไปทำจี้เพชรเกิดความสงสัยว่าเป็นพลอยแดงชนิดเดียวกับที่แม่ให้ตนดูหรือเปล่า อังกาบมาที่บ้านสวนของผู้ชงอีกครั้งและเมื่อสบโอกาสก็เข้าไปรื้อค้นของในบ้านเพื่อตามหาพลอยแดงแต่ทวาวดีมาขัดขวางและถามอังกาบ อังกาบบอกแค่ว่าแม่เคยมาบ้านนี้เลยอยากรู้ว่าแม่มาทำไมการได้พบกับทวาวดีที่บ้านสวนทำให้อังกาบยิ่งมั่นใจว่าทวาวดีเป็นอะไรกับผู้ชง เมคามาที่บ้านสวน ผู้ชงเห็นไล่ตามไปแต่เมคาสู้อำนาจของยันที่หลังผู้ชงไม่ได้หนีลงน้ำกลายเป็นงูพลิกตัวบาดเจ็บผู้ชงเชื่อว่าเป็นบริวารของทวาวดีแต่ทวาวดีปฏิเสธ ทวาวดีเพ่งดูจึงแน่ใจว่าเมคายังมีชีวิตอยู่และมีอิทธิฤทธิ์เหมือนเดิม สร้อยนาคีตอนที่ 14 วิธานจับความสัมพันธ์ต่างๆและก็พบว่าทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องโยงใยกับทวาวดีหมดวิธานเริ่มเข้ามาสนิทกับอังกาบเพราะหวังว่าจะได้ข้อมูลอังกาบให้ข้อมูลเรื่องทวาวดีกับผู้ชงมีความสัมพันธ์กันอังกาบมาที่บริษัทของเจตเพื่อขอโทษและชวนให้ร่วมงานการกุศลของคุณหญิงอรชร การดากับเจตดีใจที่ได้คืนดีกับอังกาบ ทวาวดีพาผู้ชงที่กำลังเมามายไปที่บ้านและมีความสัมพันธ์กันผู้ชงเสียใจที่ตนอ่อนแออ่อนโยนตามทวาวดีทุกครั้งที่พบกันคัมภีร์ติดตามดิเรกมาที่ผารุ้งได้ค้นพบอักษรโบราณที่อยู่ผารุ้งเมื่อเริ่มอ่านทวาวดีก็เจ็บปวดเพราะอักษรจารึกนั้นคือคำสาปของเมคา เมื่อพันปีก่อนนั้นทวาวดีตัดสินใจปลดปล่อยปุรเสนจากบ่อโคลนที่ตนจองจำไว้แล้วใช้ให้ปุรเสนไปเฝ้าผารุ้งไว้ปุรเสนได้พบว่ามีมนุษย์แอบเข้าไปในถ้ำ สร้อยนาคีตอนที่ 15 ทวาวดีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชงอีกแล้วก็อ้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเหนือกว่าความเป็นเพื่อนทำให้บุริกาหึงและยิ่งเมื่อรู้ว่าผู้ชงไปค้างที่บ้านของทวาวดีก็ยิ่งปักใจเชื่อ วิธานเข้ามาตีสนิทกับบุณิกาเพื่อหาข้อมูลทำคดีผู้ชงน้อยใจประกาศว่าจะกลับอเมริการอให้ชิ้นงานของทวาวดีผลิตเสร็จก่อน การที่ผู้ชงประกาศว่าจะไม่สนใจทวาวดีอีก ทำให้ทวาวดียิ่งแค้นใจเมื่อเครื่องประดับเป็นชิ้นงานเสร็จแล้วบุณิกาถูกบังคับให้ใส่ในงานการกุศลของคุณหญิงอรชรแต่พอใส่บุณิกาก็ปวดหัวทวาวดีจะมาทำร้ายแต่พ่ายกลับไปโดยไม่รู้สาเหตุจนวันรุ่งขึ้นผู้ชงพาบุณิกาไปวัด จะเอาน้ำมนต์ แต่สัมผัสกับอ่างน้ำมนต์ไม่ได้ตามข้อห้ามว่าหญิงที่มีฤดูห้ามสัมผัสเพราะจะทำให้เสื่อมบุณิกาจึงรู้ว่าที่ตนรอดตายเป็นเพราะมีฤดู สร้อยนาคีตอนที่ 16 ความจริงเรื่องภุชงค์เป็นลูกของคงคาถูกเปิดเผย วิธานค้นพบศพของคงคา มีลายเกล็ดงูขึ้นตามตัวเมื่อ 25 ปีก่อน ทำให้เขาปักใจเชื่อว่าคงคากับภุชงค์มีความสัมพันธ์กัน วิธานมาที่วัดของหลวงพ่อดำ ภุชงค์ที่มาหาหลวงพ่อดำพอดี แอบได้ยินวิธานคุยกับหลวงพ่อดำ ปองสวาทกับบำรุงมีปัญหากันแยกทางกัน ปองสวาททะเลาะกับอังกาบอย่างรุนแรง จึงออกหางานทำและได้งานที่โมเดลลิ่งแห่งใหม่ ทวาวดีบังคับให้บุณิกาเดินโชว์เครื่องประดับในงานการกุศลของคุณหญิงอรชร ส่วนภุชงค์ถูกดึงวิญญาณไปยังนาคนคร ทวาวดีพยายามให้ภุชงค์รักตนและยอมรับตน ทวาวดีจะทำการใดเพื่อแก้แค้นอีก สร้อยนาคีตอนที่ 17 ภุชงค์ถูกดึงวิญญาณไปยังนาคนคร ทวาวดีพยายามให้ภุชงค์รักตนและยอมรับตน แต่ภุชงค์กลับจดจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ บุญยงพยายามหาทางแก้ไข อังกาบขอประคำจากแม่ เหมือนหมายนำพลอยแดงสร้อยนาคีมาให้ทุกคน ทุกคนมาที่ผารุ้งเพื่อจัดการกับทวาวดี เพราะทวาวดีได้ทำลายผู้คนไปมากมาย ทวาวดีรู้สึกเจ็บแทบขาดใจเมื่อเห็นว่าภุชงค์เป็นคนที่อยากกำจัดเธอ ทวาวดีทั้งเครียดแค้นและเสียใจขู่จะฆ่าทุกคน